ไหลปักใจอยู่นานใจคำที่ใช้เมื่อใจต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งใดอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหมก็ยอมทั้งนั้นต้องการอะไรแต่จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ
แว้นแว้นใส่กันแว้นใส่กัน
บอกว่ารักรักรักฉัน
แว้นใส่กัน
ทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาใจคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายว่าไม่เธอว่ารักเป็นเพียงการ
โกรธมากโกรธมากไปต่อเลยโกรธมาก
บอกว่า อารมณ์เปลี่ยนไม่ทันเลย
เร็วโกรธมากไปทันให้ได้ไป
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาด้วยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย
เอาให้ชนะเอาให้ชนะ ทำไงก็ได้ห้ามโดนตัวกัน
วันนี้เธอว่ารักเป็นเพียงการหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
เอาให้ชนะห้ามโดนตัวกัน
จำเนื้อไม่ได้
ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไปหาแต่
อยู่เพราะ
ทำได้ปอทำได้ทำ
เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาแต่คำสุดท้ายคือคำบอกลาบอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาใจคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงการหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
ลา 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 ลาลา
โอเคเพลงทุกคนเดิน relax
คนบ้าจะบ้าตายอารมณ์มั่วตัว
relax เดินไป เดินไป เดินไป
ปัญญาอ่อนเดี๋ยวคน
เดินไป เดินไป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  นอน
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 โอ้ยเสียง
ปอร้องเพลงของปอ เอาเพลงที่สูง บอร้องได้เปล่าที่สูง
ไม่ได้
ฮัมได้ไหมเคยได้ยินไหมเพลงนี้
เออ
ฮัม
เคยอย่ารอปอรอก่อนครับ
เอา อ่าไป
หนึ่งคนบนพื้น
โอเคกางแขน
ที่หน้าตาแค่เพียงเพื่อขีดชะตา
ขยับตัวไปตาม
สั่งให้แพ้ตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตันหนึ่งคนที่ท้อ
ใช้มือสื่อความหมาย
ก็อยากที่จะพอและอยาก
สื่อให้เหมือนช่องสิบเอ็ดเลย
จะถอย
เหมือนเป็นคำใบ้บอสฟังคำที่เขาร้องแล้วทำมือตาม
ใช้ชีวิต ที่หลุด ลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง
ขยับมือทุกครั้งทุกคำ
แต่พอได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่ง
สองเด็กแว้นมาเยี่ยมสาวสกอย
ไม่เมื่อกี้ก็ทำเวิร์กช็อปเป็นเด็กแว้นกันอยู่ในห้องนู้น
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวนี่แหละนี่แหละของจริง
มีตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ไปแล้ว เขาให้ย้ายห้องแล้ว
อ่ะรวม
ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ห้องนู้นห้องนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไปนะคะ
ดูเป็นวังดูเป็นวังมากเลย
ไอเดินไปคุณไปเลยก็ได้ปะ
ครับ
บอกก็ มิ้น
อยากอยู่บ้านนี้ด้วย
อยากจะโอ
ปลุกง่ายๆอย่างนี้ก็เลย
แกดูแกดูนี่แกดู
นอนใจ
เพื่อนชอบมาก อ่าเดี๋ยว
เก้าไม่เคยมาฮะ
เขาใช้อันนี้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยเหรอ
ใช่เหรอพี่นี่ใช่อันนี้ตั้งแต่แรกเหรอ
เขาเปลี่ยน
เออเปลี่ยนเรื่อยๆแหละ
เมื่อปีแล้วเขาเปลี่ยนผ่านเข้าไปเลย
ก้าวเข้าก่อนเลย
เปิดตัวใหญ่ๆแล้วเปิดตัวใหญ่ๆแล้ว
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่
ทำให้ตัวใหญ่ที่สุด
เปิดความคิดในใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ
ตั้งใจมาก เรียนจริงจัง
หนึ่งคนบนพื
ขยับตัวให้เร็วที่สุดเหมือนเต้น
้น จะจะเจอวันคืนที่เจ็บเท่าไร ในชีวิตยังเข้าใจ
หยุด relax
หากข้างบนที่สูงได้สั่งสอนจะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวัน
เค relax relax เลย relax
ที่ไว้เอง เมื่อพอได้ยืนข้างบน
พอปอ ยิ้มไปร้องเพลงไปหลับตา
แล้วก็จะรู้
มีความสุขสุดๆมีความสุขสุดๆบอสด้วย
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่
บอสทำ ทำ ขยับตัวแบบมีความสุขที่สุด
เปิดความคิดให้ใจ
ขยับตัวมีความสุขที่สุด
จากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหา
ตอนซ้อม ร้องเพลง ร้องเดี๋ยวครูทนสอนไม่ไหวกระทืบ
และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ
บอสใช้ร่างกายเยอะกว่านี้
จะเป็นคนไหนที่เคยคิดคำในวันที่ไว้
ยิ้มทุกกล้ามเนื้อมีความสุขแขนมีความสุขขามีความสุข
เอง พอได้ยืนข้างบนที่สูง
เดี๋ยวลงมา
แก้มมีความสุขจมูกมีความสุขทุกอย่างมีความสุข
แล้วก็ได้รู้ ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา
ขยับมือเป็นช่องสิบเอ็ด
หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ
แต่ให้เป็นเหมือนแดน เร็วๆเร็วๆเออเป็นแดนฮาฮาเลยฮาฮาไปไป
หนึ่งคนบนพื้ นที่ไม่อาจขัดขืนผู้คิดชะตา
ลุกขึ้นยืนหลับตาอยู่นะลุกขึ้นยืน
สั่ง สั่งให้แพ้ตลอดมา
เต้นแบบใส่เอวขี้กุที่สุดเพลงนี้
ให้ดวงตาเธอ
ไป
ทางตันหนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย ในชีวิตให้เข้าใจ หากข้างบนที่สูงได้สั่งสอน
โอเคหยุดนิ่ง
โอ้ โอ้
บอสหันมาเร็ว
ใคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมตา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จักกันเลย
ทั้งหมดที่แก
เขาเขางงไม่ได้เลยไม่รู้จัก
ทั้งหมดที่แกทำไอ้พวกนี้ยืนหัวเราะอยู่ โอเค
อะไรละ
รู้ รู้จักเปล่า
จากครับพี่
ใครใคร
แน็กพี่เก้า
โอ้
ไม่ใช่พี่
บอสรู้จักเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
จากพี่ก้าวครับแล้วก็พี่คนนี้รู้รู้จักแต่ลืมชื่อครับโทษครับ
ไม่ต้องไปขอโทษเขาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แน็กไอ้บอสไม่ใช่พี่
อ่ะ
นะครับ
ผมน่าจะ
น้อง
เขาเด็กกว่าแก
เด็กกว่าน่าจะเด็กกว่า
จริงว่า
ใช่ครับ
น้องเหรอ
ก้าวยังก้าวยังไม่ทำบัตรประชาชน
โอ้ย
สิบสี่ครับผม
สิบสี่
แต่
เห็นเห็นแล้ว
สูงแล้วสูง
เข้าใจหรือยังครูถึงบอกว่าต้องกินนมเยอะ
สูงอีก
แต่แต่แน็กเกิดปีเดียวกับปอ
ๆอ่ะ เจอแล้วค่ะแล้วห้องบิวเจอยัง
ตัวต่างกันมากเลย
หมดแล้วเหรอหมดเวลาแล้วเหรอ
โอ้โหไม่เหลืออะไรละ
เห็นเห็นเมื่อกี้ เห็นเมื่อกี้เบลบอกว่า
ชีวิตนี้หมดละ
ให้อินพไว้เป็นเด็กแว้นสองคนใช่ไหม
จุดนี้ถามว่า คนในบ้านทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้
นี่นี่ไม่ต้องอินพไว้
อันนี้ไม่ต้องอินพไว้แว้นเองโดยธรรมชาติ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ่ะ เออดีสองคนนี้ เอาทั้งหมดเลยมาแล้ว แกถอดรองเท้าถอดถุงเท้า
ถอดถุงเท้าด้วยครับ
ถอดถุงเท้าด้วยเผื่อลื่นทำไมกลัวเหม็นเหรอ
ต้องบอกว่าพี่พี่ไม่ได้มองว่าหนูแบนนะพี่เอามาบอก
เหม็น
ก็เลยพูดให้ฟัง
อ่ะ ทั้งห้องนี้ทั้งห้องนี้เดินเป็นเด็กแว้นไปเองด้วยไปเลยเนียนๆไปแว้นไม่ต้องทำแว้นอยู่แล้วไปแว้นเลยแว้น
เออ
แว้น
ถูกแล้วถูกแล้วใหญ่ก้าวแหละถูกแล้ว
เดินเหมือนมีหมอนข้างห่างอยู่ตลอดเวลา ไปแว้นแว้น
อ้าวทำไมพี่แน็กไม่เล่นล่ะครับ
ผมไม่แว้นแล้วครับ
อ่ะสกอยสกอยสกอยมานี่
เออ
สกอยสกอยนั่งให้เขาจีบเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
อ่ะแว้นลุมจีบสกอย
น้องเล่าพี่จ๊ะ
ว่าไงจ๊ะน้องสาว
ไงจะน้องสาว
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไอ้เอาไว้
เฮ้ยอย่ายอมอย่ายอม
นั่งคนเดียวเหงา
ไปแล้ว
ไป
เฮ้ยอย่าชุดอย่าชุดอันนั้นขี้โกง อันนั้นเถื่อนไปแล้ว
เร็วเหรอเร็วเหรอ
นี่ไง
ทำอะไรผู้หญิงเหรอมึงอ่ะ
ไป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 
เฮ้ย เล่นตัวนิดนึงเล่นตัวนิดนึง
สกอยคิดนิดนึงลูก
ก้อยคะ ก้อยมันง่ายไปค่ะ ไปเร็วแหวนจีบแล้วแข่งกันจีบอันนี้
ไม่แล้วเมื่อกี้มีบอกมองนะ
ได้คนละหนึ่งประโยคไปยืนเรียงหน้ากระดาน ยืนเรียงหน้ากระดานมายืนเรียงหน้ากระดานเลยได้คนละหนึ่งประโยค ไปปอมาเลย
พี่งอเป็นก้อยอีกคนไหม
สอนมอไซค์พี่ไม่ใช่น้อง
เอาถอยไป
โคตรเสี่ยวอ่ะ
มาเร็ว
ไปเที่ยวของพี่ไหมจ๊ะน้องสาว
ไป
ไปกับพี่อ่ะสุดทุกที่อ่ะ
ไป
มอไซค์พี่นั่งได้คนเดียวน้องนั่งในใจพี่ก็ได้ครับ
ไป
นี่เธอ เราผมไม่แว้นแล้วพี่ตอนเนี้ย
แว้นอย่างเงี้ยแหละแว้น แว้นมาเร็ว
เนี่ยแหละ
แค่นี้เหรอ
ยังไงนะ
แว้นคนละหนึ่งประโยคจีบจีบก้อยให้ได้
พี่พี่ขับบิ๊กไบค์ครับรถพี่สวยมากอ่า
โชว์อุปกรณ์แนวโชว์แนวโชว์ทรัพย์สินคารโอเคเดี๋ยว เอาพาพาสองคนนี้ไป หาบิวก่อนนะไปตามบิวก่อนนะ
อ่ะมา
เดี๋ยว ขออีกนิดนึงได้ป่ะยังไม่เสร็จหรอ
จริงๆเราก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันแต่เรานึกว่าต้องมา
ได้ ห้องนี้มา
ยังยังยังไม่ต้องมาเดี๋ยว เดี๋ยวขออีก สิบสิบนาทีพี่ต้องมีอะไรเข้ามาป่ะ
ไม่มี
โอเคงั้น
งั้นเรา
ขออีกสิบนาทีขออีกสิบนาทีทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน
ได้
พี่พาไปเซอร์ไพรส์กับห้องบิวก่อน
มันอยู่ไหนอะ
บิวอยู่ห้อง voice
โอเค มานี่เด็กๆ
เข้ามาตั้งแต่ตอนที่แกนอนเก็บกึ้ง แล้วก็